สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องสองเทสายหาสาระนะครับ วันนี้ก็อยู่กับแอป Newspie นะครับอ่าเป็นแอปอ่านข่าวนะ ตัวนี้ก็สามารถสะสมคะแนนแล้วก็ถอนเข้าในส่วนของ Paypal ได้ครับ ถอนขั้นต่ำหนึ่งดอลลาร์จนไปถึง ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ อ่าโอเค ในส่วนของการรับคะแนนนะครับ ก็คลิกเข้ามารางวัลตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้ามาเลยปุ๊บ นี่นะครับ มันก็จะมีในส่วนของการดูวิดีโอแล้วก็อ่านข่าวซื้อลอตเตอรี่ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็มันจะมีดูวิดีโอ สามสิบ รายการก็จะได้เพิ่มนะครับ ก็คือสาม อ่าได้พายก็คือ สามพัน นะครับ อ่ะก็อยู่ตรงนี้แล้วก็มีโอให้ดูนะครับ ได้อ่าหนึ่ง หนึ่งโฆษณาก็เท่ากับ อ่าสี่ร้อยพายนะครับ สี่ร้อย คะแนนนั่นแหละ อ่าการถอนขั้นต่ำหนึ่งดอลลาร์นะครับ ก็ใช้ หนึ่งล้านคะแนนนะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ก็หนึ่งดอลลาร์ของผมเพิ่งได้ อ่า ยี่สิบเอ็ด เซนต์นะครับ ก็ประมาณนี้ ในส่วนวันนี้ผมได้ทั้งหมดก็คือ หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ในส่วนของการเชิญเพื่อนก็สามารถเชิญได้นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะ คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้ผมน่าจะยังไม่ได้เชิญนะครับ เพราะว่าถ้าเชิญปุ๊บ มันจะได้ค่าหัว สิบหก เซนต์ต่อคนนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้น่าจะยังไม่เคยเชิญนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถ อ่ะ อ่าโหลดในใต้ลิงก์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะสแกนก็ได้นะ เดี๋ยวผมคลิกก่อน นี่ครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะ เราสามารถสแกนได้นะครับ อ่ะ อันนี้ สิบหก เซน ถ้า อ่า ลงทะเบียนจะได้ หนึ่ง เซนนะครับ แล้วก็ใช้ติดต่อกัน สาม วันเนี่ย ผมก็จะได้อีก ห้า เซน แล้วก็ถ้าเล่นครบ เจ็ด วัน ผมก็จะได้อีก สิบ เซนนะครับ ก็ประมาณนี้ อืม โอเค อ่า ในส่วนของการหาคะแนนเพิ่มนะครับ มันก็มีในส่วนของ อ่า การเล่นเกมนะครับ อันดับแรกเราก็ล็อกอินประจำวันนะครับ มาจะตรวจสอบตรงนี้นะ แล้วก็ อ่า มันมีเล่นเกมนะครับ อ่ะ นักล่ารางวัลนะครับ เนี่ย นักล่า นักล่าเงินรางวัลมือใหม่นะ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ มันก็มีพวกดาวน์โหลดแอปก็มีนะ แล้วก็เล่นเกมก็มีนะครับในนี้ อ่า ผมก็เล่นในส่วนของ อ่า วูดนะครับ เขาเรียกว่า วูดโดกุนะครับ อ่ะ ก็อยู่ตรงนี้ อันนี้ผมเพิ่งได้ ห้าร้อย คะแนนนะครับ ก็ได้มา หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ พายนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้เป็น เป็นเงินก็ประมาณ หนึ่ง เซนนะครับ ถ้า หนึ่งหมื่น นะ หนึ่งหมื่น เท่ากับ หนึ่ง เซนนะครับ ก็ประมาณนี้ถ้าคะแนนผมถึง หนึ่งพัน ก็ได้อีก หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ถ้าครบถึง สองพัน เนี่ย เราก็จะได้ ห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้ผมก็เข้ามาโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ คือมันก็ได้จริงอะแหละ ผมก็ลองเล่นดูละ อ่ะ เสร็จไปหนึ่งอันนะครับ เหลืออีกสามอันนะที่ยังไม่เสร็จ มันก็มีหลายเกมให้เล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่ะ ลองเล่นไปเรื่อย อ่ะ เดี๋ยวผมขอเล่นตัวหนึ่งให้มันเสร็จก่อนนะครับ อันนี้มีอะไรบ้าง ดาวน์โหลดแล้วก็เล่นให้ได้ถึงเลเวลยี่สิบห้านะ จะได้ ห้าหมื่น พายนะครับ อ่ะ ก็มีค่อนข้างหลายเกมนะครับ ถ้าจะได้ไวก็คือเราต้องโหลดเล่นเกมพวกนี้นะครับ เพราะว่าอ่านข่าวก็คงจะใช้เวลานานนะ อ่ะ ก่อนเล่นเนี่ย ก่อนโหลดแล้วก็มันจะมีภารกิจนะครับ เช่นเล่นไปถึงเลเวลสิบหก จะได้ ห้าพัน พายนะครับ เลเวลยี่สิบ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ถ้าถามว่าทำเสร็จปุ๊บคะแนนได้ตรงไหนนะครับ คลิกเข้ามาในส่วนของโปรไฟล์ แล้วก็คลิกแจ้งเตือนนะครับ อ่ะ แจ้งเตือนมันก็จะมีคะแนนให้รับตรงนี้นะครับ อันนี้ผมก็ได้รับรางวัล หนึ่งหมื่น นะ แล้วก็คะแนนผสมพายอีก สามพัน นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่า เกมที่ผมโหลดมาก็จะเป็นเนี่ยวุชโชโดกุ วุดโดกุนะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ก็รอไปนะครับ เล่นเกมตัวนี้ผมได้ เจ็ดร้อยสามสิบสี่ คะแนนนะครับ ยังไม่ถึง หนึ่งพัน เดี๋ยวผมมาเล่นดู อ่ะ ก็ อ่ะ ตั้งๆไว้ก่อน มันก็จะมีแนวตั้งแนวนอนนะครับ ขอให้มันตรงยาวกัน อ่ะ ผมเล่นไปก่อน อืม นี่ไม่ได้ เหลืออีกแถวบนตัวหนึ่งนะครับ อือหือ อื้อหือ ถ้ามันหงายขึ้นได้ก็คงจะดีนะตัวนี้ อ่ะ ไกลละ โอเค ลดไปแถวหนึ่ง สงสัยผมจะแพ้ตั้งแต่แรกๆแล้วเนี่ย โอ้โห เสียดายเมื่อกี้นี้ อ่า แล้วก็มันจะมีล็อกนะครับ อ่า ล็อกก็คือตัวนี้ตัวนี้เนี่ย มันก็จะได้เหมือนกันนะ อ่า ก็ ก็มันจะมีสี่เหลี่ยมพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ มันจะแบ่งเป็นเก้าช่องนะครับ อืม เอาตัวไหนมาครบก่อน ช่องนี้ก็ยังไม่ครบเลย เออ อื้อหือ แล้วตัวนี้มันจะว่างยังไงวะเนี่ย อ่ะ โอเค ยังได้อยู่ อือหือ อ่ะ โอเค อ่ะ ก็เอาช่องนี้ก่อน โอเค ได้คอมโบคูณสองนะครับ โอ้โห ตัวยาวมาอีกละ อ่ะ ยังดีอยู่ ยังมีตัวนี้นะครับ อืม ตัวยาว อ่ะ อือหือ ตัวนี้ก็ยาวเกิน อ่ะ โอเค ได้อยู่ อ่า เกมนี้ผมเล่นมาสิบกว่า สิบกว่ารอบแล้วนะ คะแนนไม่เกินนี้สักทีนะครับ หนึ่งพัน คะแนนนี่ได้ยากมากนะ แต่ละตัวมันให้มามีตัวดีๆทั้งนั้นเลย หรืออัดที่ผมวางไม่ ไม่เก่งเลยมั้งเนี่ย โอเค โอ้โห ถ้ามันกลับได้นี่ก็คงจะดีนะ อืม อ่ะ โอเค ได้ไป ตัวไหนอีกวะเนี่ย อ่ะ โอเค ได้ โอ้โห แบบนี้ก็เกมสิครับ หาตัววางไม่มีเลย อืม อ่ะ น่าจะหมดละ คือมันให้แต่ละตัวมามีแต่ตัวแบบเล่นยากๆนะครับ อ่ะ เล่นจบมันก็ดูโฆษณานะ ก็ประมาณนี้แหละ อันนี้มาคลิกข้ามได้ไหมเนี่ย โอเค อ่ะ หน้าดำไป อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็มีหลายเกมให้เล่นนะ แล้วก็ได้คะแนนไปด้วยนะครับ ทำ quest ไปเรื่อย อ่ะ ก็ประมาณนี้ อ่า ลอตเตอรี่เราก็เข้าไปซื้อไป มันใช้แต้มเท่าไหร่เนี่ย ผมก็ไม่ได้ซื้อ เลือกผสม สุ่ม ซื้อเลย เสียเท่าไหร่ อ่ะ มันไม่ได้แจ้งเหรอ เมื่อกี้คะแนนเท่าไหร่ สองหนึ่งหนึ่งสี่แปดสอง อ๋อ ตัวนี้นะครับ อ่ะ ลองซื้อหนึ่งพายนะ ใช้ไอคูณหนึ่งนะครับ ใช้ สองพันพาย อ่ะ ได้ ticket มาหนึ่ง แล้วก็มารับอ้างสิทธิ์ ซื้อไป สองพัน มาได้มาอีกพันหนึ่ง ส่วนตัว quest พวกนี้ อืม ผมยังงงๆอยู่แต่ผมเล่นไปเรื่อยก่อน ถ้าเราครบตามนี้นะครับ มันก็จะได้พายเพิ่มนะ อยากได้ตัวไก่แต่ว่าต้องร้อยอันนะครับ เพิ่งได้สองอันนะ ถ้าได้ก็ได้ถอนเลยนะเนี่ย ก็ประมาณนี้ การถอนคูปองคูณหนึ่งคืออะไรวะเนี่ย อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ในส่วนของ อ่ะ Newpie นะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็เห็นว่ามันจ่ายอยู่นะ แต่คะแนนเราอาจจะได้ช้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็มาเล่นเกมเอานะครับ อ่ะ เล่นเกมมันก็ขึ้นค่อนข้างไวนะ อ่ะ โอเค วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ